เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับผมนะก่อยกระเกม Garena Free Fire กับการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็คือมีกิจกรรมสายฟรีเนี่ยอัปเดตกันเข้ามาอีกแล้วก็บอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยแจกฟรียกเซิร์ฟกันเลยนะครับนะบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถรับได้กันทุกคนเลย ซึ่งเงื่อนไขในการรับเนี่ยจะเป็นยังไงนั้น จะสามารถรับได้ไงเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ให้คลิปวันนี้ถึง 5,000 ไลค์ได้หรือเปล่านะครับผมนะขอกำลังใจ 5,000 ไลค์ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับผมโอเคนะครับผมก็กิจกรรมที่ผมพูดถึงก็คือเป็นกิจกรรมของสายฟรีที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถรับได้กันยกเซิร์ฟเลยย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับผมนะคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถรับได้กันทุกคนเลยของรางวัลที่เราจะได้รับยกเซิร์ฟก็คือจะเป็นคู่หูนะครับนะเป็นคู่หูตัวใหม่นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็จะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นกล่องสุ่มฟรีนั่นเองนะครับนะอาจจะเป็นกล่องสุ่มชุดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันเลยนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมมันก่อนเลยนะครับมีกิจกรรมอะไรมีมาหรือเปล่านะ รู้สึกว่าไม่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าทุกคน มีกิจกรรมสายฟรีอะไรอัปเดตมาหรือเปล่าก็มีหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับสายฟรีที่แบบคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมได้ตอนนี้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมมันถึงศุกร์นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมลงเล่นเกมให้ครบตามจำนวนเวลาที่กำหนดไว้เพื่อรับของรางวัลฟรีๆไปนั่นเองนะครับผมนี่ก็ซึ่งวันนี้ก็ผมก็คือจะได้รับมาเป็น skin ปืนสกาโอฟิชเนตนั่นเองเป็นกล่องสุ่มนั่นเองไม่ใช่ skin ปืนสกาหรอกก็คือเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนของโอฟิชเนตนั่นเองนะครับนะคุณผู้ชมสามารถมารับกันได้แล้วในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวใครได้ถาวรนะครับสำหรับวันนี้นะครับประจำวันนี้ก็คือเป็น skin ปืนตัวนี้เลยก็คือไม่ว่าจะเป็นสกาเป็น P90 นะครับหรือว่าเป็นปืนอะไรที่คุณผู้ชมได้ถาวรจากกิจกรรมมันถึงศุกร์เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับนะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยอวดกันมาเยอะมากเลยเพราะว่าเฮ้ยผมได้ถาวรนะแบบสายฟรีแบบดีใจนะครับเพราะว่าปืนตัวนี้เนี่ยมันโกงนะครับเพราะว่ามันเพิ่มอัตราในการยิงถึง2หน่วยกันเลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวสีส้มตัวนี้คุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับวันนี้นะครับนะก็กติกาการเข้าร่วมก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปลงเล่นในตัวเกมครบตามเวลาที่กำหนดก็จะรับกล่องสุ่มไปเลยฟรีๆนั่นเองก็เดี๋ยวจะเป็นกี่กล่องนะ4 5 6 7 8 9 10 10 กล่องนั่นเองนะครับนะก็รู้สึกว่า ในครั้งก่อนเนี่ยกิจกรรมตัวนี้ครั้งก่อนเคยมานะก็แจกเยอะกว่านี้นะเกือบ20 กล่องไปเลยนะตอนนี้ก็คือแจก10 กล่องแจกน้อยลงไปแต่ โอกาสการได้เนี่ยก็อาจจะมีเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวใครได้นะครับผมก็มาคอมเมนต์กันได้ก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมก็คือนี่เลยนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยเป็นกิจกรรมออกทะเลเปหมดใจของรางวัลชิ้นไหนที่คุณอยากได้มากที่สุดรับไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะเป็นนกนั่นเองนะครับผมนะเอ้ยมันคือตัวอะไรเอ่ยมันคือสัตว์เลี้ยงหรือเป็นตัวอะไรนะครับผมนะเอ้ยมันคืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมนะมันคือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็คือมันชื่อว่า ฟาโกนั่นเองนะครับนะซึ่งนกเหยี่ยวตัวนี้ความสามารถพิเศษเป็นยังไงนะครับนะก็คือความสามารถพิเศษของนกเหยี่ยวตัวนี้สามารถทำอะไรได้นะครับก็บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราใช้เครื่องร่อนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยร่อนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับนะก็หมดปัญหาที่แบบใครแบบร่อนอยู่ปุ๊บแล้วก็ตกกลางเครื่องร่อนเนี่ยนะครับก็โดนยิงเนี่ยก็ตัวนี้ก็คือช่วยได้นั่นเองนะครับนะร่อนได้เร็วกว่าเดิมแน่นอนเลยสำหรับตัวฟาโกตัวนี้แล้วก็อีกอย่างของมันก็คือเมื่อเรากางร่มปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถลงตกถึงพื้นก่อนใครเลย ถ้าเราเอาเป็นตัวคู่หูตัวนี้ไปนะครับเป็นตัวคู่หูฟาโก้นกเหยี่ยวนั่นเองนะครับนะก็คือเราจะตกไวขึ้นแล้วก็เราสามารถเก็บปืนได้ก่อนใครนั่นเองนะครับผมก็นี่ก็คือเป็นความสามารถพิเศษของนกเหยี่ยวตัวนี้เลย ถ้าถามว่าเอ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะก็คือมันจะมาพร้อมกับ patch ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยว patch ใหม่ก็คือจะมาในเดือนมิถุนายนนี่แหละคุณผู้ชมก็รอดูกันเลยนะครับนะต่อมาเลยที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับนะก็คือเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อประมาณราคาเท่าไหร่นะประมาณ 450 diamond ใช่ไหมคุณผู้ชมก็คือเขาจะแจกฟรียกเซิร์ฟกันเลยนะครับนะต่อมากันเลยก็คือจะเป็น กล่องสุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับนะก็คือสูงสุดเนี่ย 99 ใบเลยนะครับนะก็คือกล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยสุ่มถ้าแบบใครโชคดีก็คือจะสุ่มได้เป็นตั๋ว Diamond Royale สูงสุดถึง 99 ใบเลยนะครับนะก็คือบอกเลยว่าถ้าใครโชคดีสุ่มได้ 99 ใบเนี่ยบอกเลยว่าเอาไปสุ่มตู้ฟรีทั้งชาติเลยนะครับนะ <laughs> เวอร์เกินนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้แล้วแหละว่าเงื่อนไขในการรับของฟรี 3 ชิ้นนี้เนี่ยสามารถทำได้ไงสำหรับกิจกรรมออกทะเลเปหมดใจนะครับนะก็คือเงื่อนไขในการรับก็คือง่ายๆเลยครับผมก็คือวิธีการร่วมสนุกของกิจกรรมตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่หน้าแฟนเพจ Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมก็คือตัวหน้ากิจกรรมก็จะอยู่หน้าเพจเลยนะครับวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวันนี้ร่วมสนุกออกทะเลเปหมดใจของรางวัลชิ้นไหนที่คุณอยากได้มากที่สุด เป็นคู่หูใหม่ฟาโก้มูลค่า 199 diamond แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อมูลค่า 450 เพชรแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่ม Diamond Royale 99 ใบก็คือจะเป็นมูลค่า 199 เพชรนั่นเองมาช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์โพสต์นี้รวมกันให้ครบ 50,000 ถ้าครบแล้วเตรียมตัวรับเลยไอเทมที่จะได้รับคะแนนโหวตสูงสุด ก็จะได้รับไปเลยฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับนะก็ถ้าถามว่ากิจกรรมตัวนี้เริ่มตั้งแต่วันไหนนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม และก็ไม่มีเวลากำหนดด้วยนี่ครับนี่ ก็เพียงแค่เมื่อยอดไลค์คอมเมนต์แชร์รวมกันครบ 50,000 เนี่ยก็คือจะได้รับไปเลยฟรีๆยกเซิร์ฟกันเลยนะครับนะ ก็อ่านแล้วเนี่ยสิ้นสุดเมื่อยอดไลค์คอมเมนต์แชร์รวมกันครบ 50,000 ก็ไม่มั่นใจว่าเขารวมกันยังไงนะครับนะก็อาจจะแบบไลค์แชร์คอมเมนต์เนี่ยก็บวกรวมกันได้ 50,000 หรือเปล่าหรือว่าไลค์ต้อง 50,000 คอมเมนต์ต้อง 50,000 หรือแชร์ต้อง 50,000 ไม่น่าจะใช่นะครับนะก็แน่นอนครับผมรวมกันครบ 50,000 เท่านั้นนั่นเองครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแค่คุณผู้ชมไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้ครบ 50,000 นั่นเองนะครับผมนะก็จะได้รับไปเลยฟรีๆเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ไปแล้วกี่คะแนนโหวตครับผมก็โห 5.2 หมื่นเลยนะครับนี่พลังของสายฟรีเนี่ยบอกเลยโคตรสุดจริงๆเดี๋ยวเรามาโหวตกันดีกว่าว่าใครอยากได้อะไรนะ ส่วนตัวผมอยากได้เป็นกล่องสุ่มนะครับผมนะผมก็ขอโหวตไปเลยแล้วกันนะครับนะก็กติกาง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็มากด reaction ด้วยนั่นเองนะครับนะมากด reaction ตรงนี้เลยนะครับแค่คุณผู้ชมอยากได้อะไรในของรางวัล3อย่างนี้คุณผู้ชมก็แค่มากด reaction เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็คือพุ่งทะลุ50,000ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับนะ เดี๋ยวผมมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครเนี่ยโหวตอะไรกันไปเยอะที่สุดถ้าผมเดานะน่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแน่นอนเลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมนะมา ก็สำหรับยอด reaction นะครับวันนี้กดว้าวจำนวน 2.3 หมื่นกด 5จำนวน 1.4 หมื่นแล้วก็กดหัวใจไป 10,000 นั่นเองนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมผู้ชนะก็จะเป็นกดว้าวนั่นเองนะครับผมนะกดว้าวเป็นอะไรเอ่ยนี่เลยนะครับผมนะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะคุณผู้ชมก็อยากได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อกันใช่ไหมครับผมนี่ก็คืออย่าลืมมาโหวตกันด้วยนะครับผมนะใครอยากได้ของฟรีถ้าถามว่าแล้วพี่แล้วผมจะได้รับยังไงผมต้องมากดรับตรงไหนรับในแฟนเพจหรือยังไงไม่ใช่นะครับนะก็คือคุณผู้ชมเนี่ยก็รอรับเฉยๆเลยนะครับนะแค่มาเข้าร่วมกิจกรรมปุ๊บเราก็อยู่เฉยๆเลย แล้วก็รอรับไอเทมฟรีๆส่งตรงมาจากจดหมายเลยนะครับผมนี่เลยไอเทมดังกล่าวสามารถรับได้ที่กล่องจดหมายในตัวเกมนั่นเองนะครับผมนะเรารออย่างเดียวเลยแค่มาทำกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับนะเดี๋ยวใครที่อยากได้อะไรก็มาคอมเมนต์กันหน่อยเผื่อแบบบางคนก็ไม่ได้อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะตัวนี้ก็คือผู้ชนะก็คือจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับนะก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็มาคอมเมนต์กันได้ว่าคุณผู้ชมชอบอะไรกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยกเหยี่ยวฟาโก้นะฟาโก้นี่ก็โกงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็คือนั่นแหละก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละใครอยากได้ฟาโก้ก็ต้องไปโหวตนะครับส่วนใครอยากได้เป็นกล่องสุ่มตั๋ว Diamond Royale ก็ต้องไปโหวตเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยถ้าใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โพสต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยก็ได้นะครับนะคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับนะก็ถ้าคุณผู้ชมเป็นสายฟรีหรือว่าชอบกิจกรรมของสายฟรีชอบแบบให้ผมมานำเสนอสายฟรีต่อไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับนะก็บอกได้เลยว่าของสายฟรีเนี่ยไม่ได้รับแค่นี้นะครับบอกเลยว่ามีอีกเยอะมากๆเลยนะครับนะหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดของฟรีก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับนะก็ใกล้จะถึง 700,000 subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมี live stream แจกของกันด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะก็บอกเลยว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนมิถุนายนเขาจะมีเกี่ยวกับปาร์ตี้ชายหาดกันด้วยนะครับอาจจะมีแจกของเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้อีกทีว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยสามารถรับได้ยังไงนะครับนะก็อย่างที่บอกเลยอย่าลืมติดตามช่องผมไปด้วยนะครับก็บอกเลยว่ามีแจกของเยอะแยะมากมายเลยหากคุณผู้ชมกลัวที่จะพลาดของรางวัลสายฟรีชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้เลยนะครับนะจะได้ไม่พลาดของรางวัลชิ้นไหนชิ้นหนึ่งไปนะครับนะแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I'm in a tropic club.